อย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงจะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนโลกนี้ไม่ใช่ที่พักผ่อนเราเป็นแมนแมนต้องบวชแสนองค์
สวัสดีค่ะ วันนี้เราติดตามมาร่วมอนุโมทนาบุญกับยอดขุนพลนักรบกล้าแห่งกองทัพธรรม ในโครงการธุดงค์ธรรมชัย ที่ศูนย์อบรมวัดมิ่งเมืองพลารามจังหวัดขอนแก่นกันค่ะ พระธรรมทายาทได้ออกเดินธุดงค์มาณวัดสว่างวงด้วยความสงบสง่างาม
หากชีวิตคือการฝึกตน
เป็นระเบียบเรียบร้อย
ต้องอดทนหากเดินก้าวไป
ยังศรัทธาให้บังเกิดขึ้นแก่พุทธศาสนิกชนที่ได้พบ้เห็น
ให้เรารู เส้นทางแห่งใจ
ให้ร่วมอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งค่ะ
แล้วก็ไป
แม้สภาพอากาศจะร้อนอบอ้าว
ให้ถึงที่นั่น
และระยะทางจะยาวไกล
เพราะชีวิตคือการต่อสู้
ก็ไม่สามารถบั่นทอนกำลังใจของยอดนักสร้างบารมีได้
ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมา
พระธรรมทายาททุกรูป มุ่งหวังเพียงการฝึกฝนอบรมตนและทำหน้าที่โปรดญาติโยม
เส้นทางไกล ไม่ทอดทิ้งกัน
ให้สมกับศรัทธาที่พุทธศาสนิกชนฝากไว้ในพระพุทธศาสนาค่ะ
เพราะมีฝัน มุ่งพ่อตั้งใจ หวังจะไม่ร้างมาช่วยกันดีกว่าพลังศรัทธาคือสิ่งดี
การมาถึงของพระธรรมทายาทในครั้งนี้ได้สร้างปฐมบทแห่งความดีฝากไว้ในดวงใจของเยาวชนที่มารอต้อนรับ
สู้ไปด้วยกัน ถามใจดูสิ ก็รู้ว่าดีต้องมั่นคงเข้าไว้
ด้วยบางคนไม่เคยได้สร้างบุญพิเศษเช่นนี้มาก่อน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
การได้มารอต้อนรับและร่วมล้างเท้าให้พระธรรมทายาทจึงเป็นการปลูกฝังความดีไว้ในดวงใจของเยาวชนค่ะ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
ก็โอ้หายเหนื่อยเลยนะเธอเจอภาพบรรยากาศอย่างนี้
ที่ใจตนฝึกฝนกายใจ
เหมือนแบบว่า หมู่บ้านที่เราเดินผ่านมานี่แบบ เขายังมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากเลย ก็เลยแบบว่า หายเหนื่อยอ่ะเห็นอย่างนี้แล้วมี เด็กวีสตาร์อะไรเงี้ยมาคอยเช็ดเท้าล้างเท้าให้ ก็ เป็นอะไรที่แบบ ภูมิใจมาก แล้วก็ อะไรที่เราทำมานี่คือแบบว่า เหมือนแบบเอาบุญไปให้เขาโดยตรงเลย
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะการธุดงค์ เคยแต่ได้ยินว่าพระภิกษุ พระ ท่านเดินธุดงค์มาซึ่งมาเจอกับตัวเองแล้วมีความประทับใจมาก มันเป็นความรู้สึกยังไงอะ หาอะไรมา เปรียบเทียบไม่ได้เลยพอได้มาเดินจริงๆเดินธุดงค์
ความรู้สึกในดวงใจที่ไหลบ่ามาจากการได้เห็นและได้ร่วมปฏิบัติ ยังผลให้เกิดความปีติใจเป็นล้นพ้นค่ะ พระธรรมทายาททุกรูปมีความตั้งใจอันดีเพื่อทำหน้าที่พระแท้ให้สมบูรณ์ที่สุด เพื่อเป็นต้นแบบต้นบุญให้แก่ญาติโยมที่รอร่วมอนุโมทนาบุญทุกๆคนค่ะ
หากปัญหาเข้ามาทังโถม
จากวัดสว่างวงพระธรรมทายาทได้ออกเดินธุดงค์มายังวัดป่าวิเวกภูนางำเพื่อร่วมปฏิบัติศาสนกิจของพระแท้
อย่าไปโหมให้จม ใจไว้ สบายสบาย นิ่งเข้าไว้
ผู้ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาไทยค่ะ
เพียงใจรู้ทัน เพราะชีวิตคือการต่อสู้ ให้เรียนรู้ด้วยใจตั้งมั่น เส้นทางไกลไม่ทอดทิ้งกัน เพราะมีฝันเหมือนพ่อตั้งใจ วัดจะไม่ร้างมาช่วยกันดีกว่าพลังศรัทธาคือสิ่งดี
ด้วยตลอดระยะเวลาแห่งการอยู่ธุดงค์พระธรรมทายาทได้ประพฤติตนเป็นต้นแบบอันดีให้เหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ปฏิบัติตามดังเช่นการมาร่วมพัฒนาวัดของเยาวชนและพุทธศาสนิกชนทุกคนในครั้งนี้ก็ด้วยการเห็นต้นแบบที่ดีเป็นสำคัญค่ะจึงเกิดการรวมพลังในชุมชนมาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ที่สุดแห่ง ที่ทำลงไป นะถูกแล้ว อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
พลังแห่งความดีเมื่อบังเกิดณที่แห่งใดย่อมนำความสงบสุขราบรื่นมาสู่ณที่แห่งนั้นค่ะ ด้วยความดีจะช่วยหล่อหลอมบุคคลให้เป็นผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบและดึงดูดบุคคลดีๆที่เป็นดั่งกัลยาณมิตรให้เข้ามาอยู่ใกล้รวมจาก1เป็น2แล้วขยายวงกว้างออกไปเพียงเท่านี้ชุมชนของเราก็จะกลายเป็นชุมชนที่น่าอยู่นำความสงบสุขคืนสู่สังคมได้อีกครั้งค่ะ
วัดจะไม่ร้าง
การออกบิณฑบาตของพุทธบุตรในเช้านี้
มาช่วยกันดีกว่า
ได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงและช่วยลอกร่อนความตระหนี่ในดวงใจให้เหล่าสาธุชนทั้งหลายได้หันมาสั่งสมบุญกันมากขึ้นค่ะ
สู้ไปด้วยกัน ถามใจดูสิ ก็รู้ว่า
เมื่อคุณความดีได้ขยายวงกว้างออกไป พ่อแม่ได้ปฏิบัติให้ลูกๆได้เห็น
ฝันให้ไกล
ส่งต่อความดีจากชนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่งเพียงเท่านี้ก็สามารถสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้อยู่ยืนยาวได้ต่อไปค่ะ
มั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อุทิศใจตนฝึกฝนกายใจอย่าเปลี่ยนแนวใจแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายนะ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
การ
สืบไปอายุ
อุปสมบทแบบนี้ เป็นอะไรที่ ลูกผู้ชายทุกคนนี่ต้องมาสัมผัส ถึงจะรู้ว่าคุณค่าในการบวชมีมากแค่ไหน แล้วก็ อยากจะให้ทุกท่าน ได้รู้ว่า พระพุทธศาสนาของเรานี่สำคัญอย่างมาก อยากจะให้ช่วยกันฟื้นฟูดูแลรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี เป็น สิ่งที่ดีงาม แล้วก็ เป็นความภาคภูมิใจของลูกผู้ชาย
จากจังหวัดขอนแก่น เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่ศูนย์อบรมวัดพระพุทธบาทชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ พระธรรมทายาทในกองพล100,000 รูป ท่านได้ออกเดินธุดงค์ด้วยความพร้อมเพรียง สงบ สง่างาม พร้อมความมุ่งมั่นที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่พระพุทธศาสนาบนผืนแผ่นดินไทยค่ะ ด้วยการมาร่วมปฏิบัติศาสนกิจต่างๆ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง ไม่มีท้อไม่มีถอยกันเลยค่ะ เช่นเดียวกับพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมวัดฉลกศิลาราม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ธุดงค์มายังวัดวิเวการาม ด้วยความตั้งใจดุจเดียวกัน แม้จะต่างสถานที่ ต่างภูมิภาค แต่เป้าหมายของพุทธบุตรทุกรูปไม่เคยต่างกัน คือการร่วมฟื้นฟูพระพุทธศาสนาบนพื้นแผ่นดินไทย และทำรงให้มั่นคง สืบถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปอีกนานนับพันปีค่ะ การจะทำรงพระพุทธศาสนาให้อยู่ยืนยงบนผืนแผ่นดินไทยได้นั้น มิอาจสำเร็จได้เพียงการบอกต่อด้วยวาจา แต่จะสำฤทธิผลได้ด้วยการปฏิบัติให้เห็นเป็นต้นแบบ พร้อมชักชวนให้ผู้อื่นมาร่วมปฏิบัติตามค่ะ ดังเช่นพระธรรมทายาทจากศูนย์อบรมวัดบรบือสราราม จังหวัดมหาสารคาม เมื่อท่านได้ธุดงค์มายังวัดหนองทุ่ม พระธรรมทายาทได้ประพฤติตนเป็นต้นแบบอันดี ให้พุทธศาสนิกชนได้เห็น เริ่มจากการร่วมพัฒนาวัดของเหล่าพุทธบุตร ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง สร้างความสะอาดสะอ้านสบายตา ซึ่งผลจากความตั้งใจอันดีนี้ ได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ สาธุชนญาติโยมจึงเกิดความกระตือรือร้น ที่จะมาสั่งสมความดีร่วมกัน จากกลุ่มคนขยายความดีสู่ชุมชน เกิดเป็นการรวมพลังสร้างต้นแบบแห่งความดี ให้บุคคลทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาบุญค่ะ กระแสความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องของพุทธศาสนิกชนทั่วเมืองไทย ได้เปลี่ยนเป็นพลังความดีอันยิ่งใหญ่ สร้างความมั่นคงทำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาบนผืนแผ่นดินไทย ให้อยู่คู่ชนรุ่นหลังสืบต่อไปค่ะ
มีความยินดีและก็สนับสนุนเต็มที่ว่าเป็นความคิดที่ดีมากที่จะ อุปสมบทพระภิกษุในพระพุทธศาสนาหนึ่งก็เป็นการ ปลุกกระแสการอุปสมบทพระให้เป็นศาสนทายาท ถ้า ท่านอยู่ต่อไปหรือไม่ลาสิกขานั้นก็จะเป็นกำลังของพระศาสนาต่อไป และถ้าท่านลาสิกขาไปนั้นก็จะเป็นศาสนทายาทช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาและประการที่สองนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรเราต่างคนต่างอยู่ กันไปตามปกติที่เคยเป็นมาก็ไม่มีอะไรให้ทำก็คือเป็นการสร้างกระแสให้เกิดการตื่นตัวว่าพระพุทธศาสนาในเมืองไทยนั้นมีการทำอย่างนี้มีการฝึกฝนอบรมกันอย่างนี้มีการอุปสมบท พระภิกษุในช่วงที่ผ่านมาก็ดีหรือโครงการต่อไปจะบรรพชาสามเณรจะ อบรมอุบาสิกาแก้วนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีที่ต่อเนื่องกันให้ได้ทุกส่วน ในส่วนของที่เป็นพุทธบริษัทก็จะได้เกิดความมั่นคงในพระพุทธศาสนาในเมืองไทยและคิดว่าถ้าไม่ใช่วัดพระธรรมกายหลวงพ่อพระราชภาวนาวิสุทธิธรรมซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่ดีที่เป็นการปลุก กระแสให้เกิดขึ้นในเมืองไทยที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปขอเจริญพร
แต่ว่าสาธุฉันอยากพบอยากเจออีกอยู่ ไม่เคยได้เห็นพระใหญ่มาแสดงธรรมให้พวกเรารู้อย่างนี้ ก็ดีใจ ดีใจมากมาก
รู้สึก ปลาบปลื้มและดีใจมากครับที่เห็นท่านพระอาจารย์มาให้ความรู้มาได้ปฏิบัติศึกษาปฏิบัติธรรม รู้สึกว่ามีความรู้เพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็รู้สึก ซาบซึ้งในพระพุทธศาสนา
ไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัวทั่วปตาพีมีเพียงคนแสนบวชชายทั้งแดนครั้งนี้บุญใหญ่แสงแห่งตะวันอัศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรมบวชสร้างบุญ บวชสร้างบุญจิตไม่โลเลใจไม่เลี้ยวหลังแรงไม่อ่อนล้าอย่ามัวนึกกลัว บวชทั้งใจกาย แสงแห่งตะวันอาศจรรย์ชายบวชใจและกายชายผู้รักธรรม บวชเถิดผู้มีบุญ
สำหรับการเดินธุดงค์ในที่อื่นๆจะเป็นเช่นไรนั้น โปรดติดตามในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ